สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้มาพบกับผมจ้อง NK นกเขาใหญ่ต่อดินพัทลุง ก็ไปตัดหญ้า มาครับเมื่อวันรืนไปเจอ นกกวางมันเป็นกวางตลอดนะครับตอนที่ผมไปเจอ แล้วก็ปลาเจ้ารกบาไปตั้งเจ้ารกบาดึงไม่ลงครับผม ก็ กลับมาจับเจ้าอาก้าออกมาจากกรงผสมมาพักหนึ่งวันแล้วก็พาเจ้าอาก้าออกไป จับเจเลยปรากฏว่าเจ้าอาก้าเล่นแบบสบายสบายครับวันนี้ ลงเฉย ก็ เป็นเจเลยตัวแรก ของเจ้าอาก้าที่ออกมาจากกรงผสมครับผมเท่ากับว่าได้โคตรนิมได้ ออกไปยืดเส้นยืดสายบ้างครับ เชิญไปรับชมเจเลยกูอ่างของเจ้าอาก้าเชิญครับผม อย่างช่วยเลยครับตัวนี้กูหางกูหาง เอาเลยก็เอาเลย นี่ นี่ เนี่ยนี่ เอาเลยก็นี่ อืม อืม อืมนะ ป่าเจ้าอาก้าโกดอันนี้มั้งครับยังไม่เต็มรอย ออกมาจากกรงเหล็กว่าจื้อ ไปปักเหล็กว่า